และเนี่ยเป็นด้านมืดของสวีเดนจริงๆเลยนะไม่ใช่คอนเทนต์แล้วหลายๆ ครั้งที่เราเลือกที่จะไม่พูดข้อเสีย เพราะว่าเราไม่อยากที่จะมาอยู่ประเทศนี้แล้วต้องมานั่งพูดแต่เรื่องข้อเสีย และนี่คือสิ่งที่หลายๆ คนไม่อยากจะพูด เพราะว่าพูดแล้วมันจะโดนทัวร์ลง มาอยู่ประเทศเขาแล้วมานั่งพูดเรื่องไม่ดี ทุกคนรู้ไหมว่าเดือนกันยาเดือนนี้ในสต็อกโฮล์มแล้วก็ในอุปซาลาเนี่ยมีคนโดนยิงตายไปแล้ว 11 คน ตอนแรกว่าจะรอให้เรื่องมันซาไปก่อน แต่มันไม่ซาเลยทุกคน เมื่อวานก็มีโดนยิงตายไป 2 คน แล้วก็วันก่อนก็มีระเบิดที่อุปซาลา คลิปนี้บอกเลยว่ามีคำหยาบแน่นอน คือจะหลุดคำหยาบมาแน่นอน ถ้าใครอ่านข่าว เห็นวิดีโอ เห็นผ่านๆ จะไม่คิดเลยว่านี่คือสวีเดนจะแบบเอ้ยนี่มัน war zone หรือเปล่าวะ คือมันบ้านพังอะไรกันขนาดนั้น แล้วมันไม่ใช่แค่สงครามระหว่างแก๊งสเตอร์กับแก๊งสเตอร์แล้ว คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็คือโดนลูกหลงยิงตุยไปไม่รู้แล้วกี่คน คือตอนนี้ไล่ยิงแม่กันแล้วค่ะ ไม่ได้ยิงแค่ตัวคนที่อยู่ในแก๊งนะ ยิงแม่เลย แล้วซึ่งวัฒนธรรมของคนพวกนี้เหมือนเอเชียใช่ไหมการด่าพ่อล่อแม่การเล่นแม่คือมันแรงมาก เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครยอมกันอยู่แล้ว ตอนนี้ที่สวีเดนกำลังเผชิญปัญหาใหญ่มาก คือตอนนี้มีแก๊งสเตอร์ขัดผลประโยชน์กันไม่ถูกกันจะยิงกันมาก แล้วพวกนี้ชอบใช้เยาวชน คือเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีอ่ะคือจะชอบเอามาเป็นมือปืนอ่ะเพราะว่าเด็กที่มันเป็นเยาวชนอ่ะนะมันก็จะรับโทษน้อยใช่ไหมจะได้รับอาจจะไปอยู่บ้านผู้เยาว์อาจจะไปอยู่สถานพินิจอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยต้องใช้เด็กอายุ 13 ปีมั่ง 14 มั่ง 15 บ้าง วันที่ 11 กันยาเลยนะอู้เด็กคนนี้อายุแค่ 13 เองทุกคนไปเจอในป่าเป็นเด็กผู้ชายคือโดนยิงที่หัวแล้วก็แบบมีคนไปเจอในป่าแล้ววันต่อมาเลยนะวันที่ 12 กันยาที่โซเลนทูน่าชายอายุ 20 เหมือนกันโดนยิงที่หัวนะคะ แล้วก็ 12 กันยาคนนี้น่าสงสารมาก เพราะว่าคนนี้เป็นชายผิวดำอายุ 25 ปีนะ คือเขาอ่ะกำลังจะออกไปทำงานบ้านคนแก่ด้วยนะ มันยิงผิดตัวก็เสียชีวิต วันที่ 13 ที่สต็อกโฮล์มบอกเลยว่าอันนี้ก็ไม่ได้พักนะ อายุ 19 โดนยิงหลายครั้งนะ แล้วก็ไปตุยที่โรงพยาบาล 14 ต่อมาเลยที่สต็อกโฮล์มนะ มีวัยรุ่นนะ ก็ตุยเหมือนกันวัยรุ่นแต่เขาไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่ มาเลยค่ะวันที่ 16 ที่สต็อกโฮล์มอีกแล้วโดนยิง คือเป็นชายวัยอายุ 39 ปีโดนยิง แล้วก็ไปตุยที่โรงพยาบาลเหมือนกันเพราะว่าโดนหลายนัดนะ วันที่ 21 เหมือนกันน่าสงสารมาก เพราะว่ามันไปดวลปืนกันในผับ มีคนบาดเจ็บเนี่ย4คน แล้วก็มีคนตุย 2 คน ต่อมาวันที่ 27 นะคะ ที่ผ่านมานี้เอง เมื่อวานก่อนนี้เองก็เด็กเหมือนกันอายุ 18 ปีโดนยิงที่สนามกีฬา และนี่คือหนักน่าเกลียดมาก เพราะว่ามีทั้งถ่ายทอดลงโซเชียลมีเดีย ใครปัด TikTok ตอนนี้คืออย่าไปปัดมันจะมีวิดีโอพวกนี้แพร่มาแน่นอน วันที่ 27 อีกแล้วใกล้ๆกับเที่ยงคืนนะตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนยิง 2 คน วันที่ 28 โอ้โห อันเนี้ยที่อุปซาลาคือมันอะไปวางระเบิดเว้ยที่อพาร์ตเมนต์ คือไม่รู้อะเป็นอพาร์ตเมนต์ใคร แล้วก็มีคนตุยนะ มันก็มีข่าวอีกว่าไปเผาระเบียงบ้านคนหนึ่ง แล้วก็ล่อให้คนนั้นอะออกมา แล้วก็ยิงผิดตัวอีก คนที่ออกมาไม่ใช่อยู่ในแก๊งสเตอร์ คือทุกคนนะเดือดร้อนไปหมด พยายามจะใช้ชีวิตไม่ระแวง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้อยู่เขตคนอพยพแล้วจะปลอดภัย เราไม่ได้อยู่ทางใต้แล้วจะปลอดภัย ในตึกเราจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะมีสมาชิกแก๊งสเตอร์อะไรนี้อยู่ในตึกนี้หรือเปล่า ไม่รู้ แล้วคือตอนนี้รัฐบาลสวีเดนน่ะก็พยายามให้ตำรวจแล้วก็ทหารนะทำงานร่วมกันว่าจะทำยังไงได้บ้าง จะให้ทหารช่วยตำรวจได้ทางไหนบ้าง แล้วมันก็มีหลาย ๆ คนที่บอกว่าเออการเอาทหารออกมาควบคุมประชาชนเนี่ยมันอาจจะดูร้ายแรงไปแต่ถ้าถามเรานะ เออมาเลย เพราะว่าแบบมันไม่มีช่วงจังหวะไหนที่เหมาะขนาดนี้แล้ววันนี้นายกของสวีเดนนะก็แถลงข่าวว่าเออกำลังจะหารือกัน แล้วก็จะเปลี่ยนกฎหมายด้วยว่าที่จะลงโทษ criminal ที่มันเป็นเยาวชนขนาดนี้ว่าจะเพิ่มโทษอะไรให้ แล้วตอนนี้ทางรัฐบาลสวีเดนนะก็ได้คุยกับตำรวจนิวยอร์กแล้ว เพราะว่านิวยอร์กเขาก็สายแข็งอยู่แล้วนะทุกคนเขาก็มีการใช้แบบเออสวีเดนอาจต้องใช้แบบ facial recognition เหมือนที่เราเห็นในหนังกันบ้าที่แบบเดินผ่าน CCTV แล้วก็จะมีการสแกนใบหน้าแล้วก็ขึ้นชื่อมาเลยว่าบ้านอยู่ไหนอยู่ไหนสวีเดนมันหนักขนาดนี้แล้วอะทุกคน ตอนนี้คือตำรวจเขาออกมาบอกแล้วนะว่าในสต็อกโฮล์มเนี่ยเขาหาได้ทั้งหมด 150 บ้านที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีความรุนแรง คือเป็นบ้านเป็นแก๊งของเหล่าแก๊งสเตอร์หรือเปล่า 150 บ้าน oh my god มันเยอะมากนะแล้วมันอยู่แถวไหน ใครจะไปรู้บอกให้ทุกคนเนี่ย ช่วงนี้เสพข่าวอย่าตื่นตระหนกให้ดิฉันตื่นตระหนกไปคนเดียวนะคะ